ชื่อพิมอาภาภูผานะคะ อายุ 52 ค่ะ เป็นแม่บ้าน มีปัญหาสุขภาพคือเป็นมะเร็งลำไส้
โอ้
ก็คือมีอาการถ่ายเป็นเลือดแล้วก็มีอาการจุกเสียด ถ่ายเป็นเลือดสด
สดๆมาเลย
สดๆเลย ถ่ายเป็นเลือดแดงสดเลย
ตอน
เราก็เหมือน
เรา
search ดูว่าเอ้ยอาการมันใช่มะเร็งลำไส้ไหมอะไรหรือเปล่าเอ้ยอาการมันเหมือนใช่ แล้วก็ไปหาหมอ
ไปตรวจ
ก็บอกหมอว่ามีอาการแบบว่าถ่ายเป็นเลือดนะจุกเสียด หมอบอกว่างั้นเดี๋ยวก็คือส่องกล้อง
อืม
พอส่องกล้องปุ๊บหมอก็บอกว่า เป็นมะเร็งลำไส้
เป็นระยะไหน
ระยะ 3
โอ้
ทำการผ่าตัด
ครับ
แล้วก็ฉายแสง 25 แสง แล้วก็คีโม 8
เห็นบอกว่าเกล็ดเลือดต่ำจนต้องหยุด
ใช่หยุดแล้วก็คือต้องฉีดยาให้เพิ่มค่าเลือดให้เพิ่มเกล็ดเลือดแล้วก็มีการให้เกล็ดเลือดด้วยพอ
เหลือเท่าไหร่นะครับตอนนั้นเหลือ
ตอนนั้น 8,000 มั้ง
8,000จริงๆคนเราไม่ควรต่ำกว่าแสนครับ
ค่าเลือดดีขึ้น
อืม
ค่าเลือดดีขึ้นมีแรงขึ้น
ล่าสุดผมได้ผลเลือดมาด้วยนะครับ
เพิ่งเจาะเมื่อวานนะคะ
เมื่อวานเลยล่าสุดนะครับวันที่30มิถุนายนนะครับ ก็จะสังเกตว่าค่าทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะ
เกล็ดเลือดดีขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 170,000 ร่างกายดีขึ้น
อื มแล้วก็ผลเลือดดีหมดเลยแล้วค่าตับเห็นบอกว่าเมื่อก่อนแย่ตอนคีโมแต่ตอนนี้ปกติแล้วด้วย
มีหมดเลยใช่ ใช่ ปกติตอนนี้ปกติเลย
ก็จากดูผลเลือดผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับตอนนี้ช่วงปีนี้ก็เป็นช่วงของการฟื้นฟูก็คิดว่าคงจะหายขาดแน่นอนนะครับ
ใช่โหสาธุเลยค่ะ
ครับสาธุ
เจลพาสอูมิทานง่ายอร่อยด้วยนะคะเป็นรสแอปเปิลค่ะ